ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับพี่น้องท่านผู้ชม มาบ้านตาฝันแม่นกันพี่น้องเอา มากันว่าตาฝันแม่นฝันต่องวดกันหรือยังหรือได้ตัวใดกันเพราะว่า อ่างวดนี้งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยสิบห้าแอดก็ได้มากันตามนัดกันพี่น้อง อ่ามาตามกันครับพี่น้องตาอยู่พอดีนะ
คนนี้
โอ้ปีเรียดนะ
เออ เอามาตะบันผู้ผู้พับ เอามาตะผู้พับปีนั่น โอ้ย
อัน
แดงจึงครึ่งคนแล้ว
บ่ ฟางบ่มีบ่ฟาง
เอ้าแม่นหยังนี่เพิ่นตาก็งองแข้งบัดนี้
ฟาง มีฟางบ่
ฮะ ห่วย
ให้จักท่อนิ้วมือหนึ่ง บ่หลายหรอก
มันก็บ่มีชีวิตแล้วเว้ยฟังนี่ นี่เด้เก้าเก้าหกเก้า
เท่าสองเท่ามาเล่นน้ำกันนี่สิเป็นเก้าเก้าบ่เหรอ
หกเก้า
เออว่าจังหนึงน้ำ ในน้ำตาเทียนนี่เอ้าตาเฮ็ดน้ำตาเทียนบ่งั้นนี่
เฮ็ดในเฮ็ดมันพุทธนี่เด้
โอ้มันพุธ
นี่เด้มันได้มันได้หกตัวดิ
ครับผม
โอ้มันได้สามตัวดิ วิ่งหกเลย
โอ้มันได้สามตัวบ่
ได้สามตัวมันหักตัวนี้ก็หักแล้ว
เอา ตัวหนึ่งไปใช้นี่คือมีสองตัวหนึ่ง
เอามันก็นี่เด้ตัวนึงแต่ว่ามันหัก
โอ้ มันหักก็ได้
มันหักเลยเอาเทียมมันหักมุนเข้าไปคมจังซี่เนาะ
ครับผม
อันนี้ก็หักนี่หักมันนอนเอาหนังว่างมา
ก็ได้เหลืออยู่สองตัวเนาะตาเนาะ
ก็เลยนั่งอยู่สองตัวแต่ว่าซื้อได้อยู่กับวาดไว้รถ
ครับผมอ๋อได้ชื่อได้อยู่ได้วาดเอา
อืม
โอ้มันเป็นตัวนั้นมัน ตัวข้างหน้ามัน
ตีบางตัว ตีบางตัวตัวนี้เป็นหยัง ตัวนี้เป็นหยัง
โอ้นี่ครับท่านผู้ชมนี่เอามาเบิ่งว่าตีช่วยกันเด้อบัด
เออเรียกกิษณาน้ำตาเทียน
ครับผม
กิษณาน้ำตาเทียนมันย้อยลงมา
ตัวที่แรกนี่บ่แม่นเลขหนึ่งบ่ตา
ฮะ
เลขหนึ่งบ่ คันหมุนคันหมุนจังซี่เป็นเลขหนึ่งนี่นี่
ห่วย พอเพิ่นวันกับว่าหกไทยเฮาเพิ่นแล้ว
โอ้หกไทย
อืมอันนี้ก็ว่ามันเก้านี่เดียว
โอ้ตัวนั้นเป็น
คันว่ามันหนึ่ง
เอาเก้าหกซั่นเนาะ
อืมเก้าหกเก้าหกหกพวกนี้เป็นสามตัวตัว
โอ้เก้าหกหกหกเก้าเก้าหกถ้าเลขสองตัวเนาะ
อืม อืม
โอ
ไทยบูดอัน
้
นี่เด้ นี่เด้นี่นี่นี่
ครับครับผมนี่ถ้าถ้าออกมา ตัวนั้นมันมันหักเลยจับต่อกันบ่ได้เลยเอา
นี่เด้ เออมัน
จำได้อยู่เนาะตาเนาะ
มันแข็งแล้วมันมุนมันต่อกันบ่ได้ <laughs> งาน
ครับผม
นี่ตีไว้ หกหก หกหนึ่งเนี่ย
โอ
เก้าห้ก
โอ้ถ้าตีเป็นเลขสองตัวหกหนึ่งหกหก
เออหกเก้านี่เด้
ครับผม
ศูนย์หก
โอ้ศูนย์หก
เออ
หกเก้า
เบิ่งบาทนี่
เก้าหก
เออก็เลยเขียนไว้ว่าว่า
บัดนี้ตัวเด่นตัวเด่นเนี่ย
เด่นเก้าหกกันหน้าว่าซั่น
เก้าหกก็น่าว่าติ
อืม นี่แหละ
บัดนี้
โอ้
อันนี้คือคือน้ำตาเทียนเนาะตาเนาะ
เลขกิจนะ
อ่าปริศนาน้ำตาเทียน
เออ
อ่าเฮ็ดมื้อวันพุธที่แล้วหั่นพี่น้องท่านผู้ชม
วันพุธที่ผ่านมาแล้ว
อืมบัดนี้ก็ได้อ่านี่ครับพี่น้องท่านผู้ชมตีไปตัวหนึงมันหักก็ได้หยิบออกไปแต่ตัวหนึงมันก็เป็นเลขหกแต่พี่น้องหกคือกัน
อืม
มันเป็นคือกันบ่ตาเป็นงอๆคือกันนี่บ่
เออว่ามันตัวเดียวกัน
โอ้ว่าตัวเดียวกันติ
อืม
บัดนี้มันก็เก้าหกหกเก้าจังซี่เนาะตาเนาะ
อืมเออ
นี่ครับท่านผู้ชมเอาอยู่น้ำตาเทียนกันตีได้ก่อนนะพี่น้องก็เป็น
อืม อืม
เลขหกหรือเป็นเลขหนึ่ง
อืม
เป็นเลขเก้าหรือเป็นเลขหกนะอ่าผู้ชมตีใส่กันหกกับเก้าก็เป็นตัวเดียวกันนะพี่น้องท่านผู้ชม
เออตัวเดียวกัน
หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะ
ชนะ
บัดนี้ซึ่งตาเพิ่นก็ตีออกมาอ่าพ่อตาเพิ่นก็ตีออกมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ตีออกมาให้จังซั่นล่ะถ้าว่าให้ตีเอานำแหน่
ครับ กราบให้ตีช่วยกันเนาะ
เออ ตีถอยกัน
อ่า
เป็นเลขปริศนาเฮาก็บ่รู้จักจักคน นี่อันมันเป็นเลขอ่าฝันเนี่ยต่องวด
โอ้ฝันตรงวดตั้งแต่มื้อพุ่นบ่ตา
เออ นี่นี่
ได้เบิ่งเอามาลงเบิ่งหรือบ่ตาทับกันไปเลยครับตัวนั้นไปเลยเอาวางทับตัวนี้ไปเลย
ฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเป็นคนละตอนดิ
โอ้คนละตอน
เอออันนี้มันฝันต่องวดเด้นี่นี่ลูกเอาเอามาให้นี่นี่เท่านี้เด้นี่นี่มันต่องวด
ครับผมต่องวดมีมี
เออลูกเอามาให้พะแม่นอันพะแม่นก้านพร้าวที่ซอยมา
โอ
มาถัก้สามอันถักสามพันถือมาให้พอ
การเผา
ถือมาถือก้านพร้าวเฮาเนี่ย
การเผามาสอยสอยแล้วบัดนี้เฮ็ด
มาซอยคือเฮาเฮ็ดถักเรียนคือเฮาเฮ็ดนาฬิกาแหม
โอ้เฮ็ดเป็นรูปตะกร้อให้เป็นนาฬิกา
เออบัดนี้มันพันถักสามอันไปกันนักเสีย
อืม
มันก็เลยถือมาให้เอาพอว่าจันยาวิตามิน
ว่า
โอ้ย
โอ้ย
ยาวิตามินทั้งหลายก้านเผาตัวนี้ว่าซั่นนั่นล่ะมันเป็นยาวิตามินว่าซั่น
เพิ่นยังว่าอยู่ติ
เออมีอยู่ห้าปอว่าซั่น
โอ้มีอยู่หาปอ
เออมันนับเบิ่งห้าปออีดีนี่
ครับผม
ป้าบ่มันห้าแปดบ่ต้องบาทที่ว่าซั่นดอก
ครับผม
นี่ก็เลยเฮ็ดไว้นี่ห้าแปดถ้ามันเป็นสี่มันก็สิเป็นสี่แปดเท่านั้นล่ะ
ครับผม
อืม
โอ้
อันนี้ต้องวาดเว้าให้ฟัง
ครับผม
อืมบาทนี่นั่น เลขตัวนี้นะมันนั่นไม่เฮ็ดไม่บ่เฮ็ดหลายตัวหั่นนี่บาดนี้มาฝันอีกอยู่มาอยู่มาฝันต่ออีกเขียนไว้หมดเดิ
โอ้
เออนี่มันเลขปริศนาเนาะ
ฝันต่ออีกติตา
เออฝันสามงวดงวดที่สามเมื่อคืนนี้
โอ้แสดงว่าตั้งแต่เรียกออก
อืม
ก็ได้ฝันต่องวดในคืนนั้นได้บ่ตา
เออ
บัดนี้ก็บ่ฝันอีก
นี่เลขพันนี่
อันนี้คืนคืนที่สองคือคืนสุดท้ายนี่
อ่า อืมอัน
อันนี้คืนที่สอง
อันอันนี้อันที่สอง
ครับผม
เลขเด่นเจ็ดเก้า
ครับผมเดือนเจ็ดเก้า
อ่าเก้าเจ็ดอ่านี่
อืม
อันเขามาซะละนี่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 แล้วแล้วเขียนไว้หน่อยๆนี่นี่นี่
ครับผม
โอ้ ใช่ได้ที่เเลย นี่อันฝันสุดท้ายเมื่อคืนนี่
เออ
แม่น
เอาฝันคืนที่สองคืนที่สอง
เออ อันนี้ในพันอันนี้ในพันบานี่ เขามาขอกับแกนี่
โอ้ฝันมาขอกับแก่
เออ มันอีจวงมันขายเด็กไหม
โอ้
มาอย่างไรจวง มาขอกับแก่พะนะ
โอ้มาขอกับแก่
เออ
ขอไปยังกับแก่ขอไปเฮ็ดยาบ่
มึงเสีย มึงเสียกับแก่ไปอย่างไร
ครับผม
จะไปเอาไปขอเลขพะนะ
บ่โอ
เออกับ้ผู้หนึ่งนั่นผู้ยิ่งคือกัน
ครับ
มาบ่ฮู้จักมันเอาเอง เอ้า บ้านนี้ลูกสาวอีเพิ่นเอาไปให้อีจวงตัวหนึ่งแล้ว
ครับ
ยายเพิ่นเอาไปให้อีนั่นอีกตัวหนึ่ง
อืม
เอ้า คือสิให้เขาหลายแต่ตั้งให้เขาไปเนี่ยมันเป็นสามตัวเลยว่าจังซี่
ครับผมโอ้ เป็นสามตัวแล้วว่าติ
เออ พ่อวางสั่นหัวเมียเลย
อืม
กับแก่เนี่ยมันก็ต้องกลับกอกลับเป็นเจ็ด
ครับผม
อ่าเป็นทั้งเจ็ดเป็นทั้งเก้าว่าซั่น
ครับผม โอ
เออ้ กับแก่ น้ำกอ
ครับ
น้ำเจ็ด
ครับ
น้ำกอเก้า
กอเก้ากอเจ็ดเนาะตาเนาะ
เออ แก่เนี่ยมันเป็นเจ็ดดิ
ครับผม
อืม
บัดนี้เอา
นี่ก็เลยมาตีไว้นี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย
ครับผม
เออบ้านนี้ก็ คันนั้นมันก็สิมาอืมท่อนละว่าแต่แม่มาเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับผม
กับแก่นี่ได้เขียนไว้อยู่นี่
อืม
ว่าสามโตบ่ ให้เขาไปเลยสามโตฉันบอกครับได้
โอ้
ห้ามาสามเจ็ด
ครับผม
แล้วก็เจ็ดแปดเจ็ดไว้ก็หกแปดเฮ็ดเป็นตัวร่องไว้จังซี่นะนี่
อืม ครับผม
นี่นี่นี่เฮ็ดไปจังซี่ได้ มักตัวใดก็เตียวนั่นล่ะ
ครับผม
เออนี่คำปัน
โอ้ นี่ติ
เออ
เจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด
อืมอืม
เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง
อืม
หกแปด เจ็ดแปด สามเจ็ด นี่คือกับแก้สามตัวบ่ตา
เออ
กับแก้สามตัว
ให้เขาไปเหรอดิสามตัวเลยดิว่าซั่น
อืม
คือให้เขาหลายแต่ว่าซั่น
ครับผม
นี่ล่ะมันก็เป็นเช่นละ แล้วก็พี่น้องก็เบิ่งเอา
ครับผม
อันผู้ฝันมันก็ฝันไปเรื่อยๆ
<chuckles>
<laughs> มานี่มานี่ได้อัน มันก็บ่หนีจากตัวเก่าจังเหมือนดีเด้
ครับบ่มีจากตัวเก่าเนาะตาเนาะ
มันก็ เออมันก็วนเวียนอยู่นี่
เอาบัดนี้คืนสุดท้ายบัดนี้
เออบาดนี้เมื่อคืนนี่มาฝันนี่
โอ้ มาคืนฝันใหม่ๆสดๆร้อนๆนี่ตัวนี้
โอ้ยฝันเมื่อคืนเนี่ยว่ามันสิบ่ฝันอีกฝันวันอาทิตย์เด้คืนวันอาทิตย์เด้
ครับผม อืม
เมื่อคืนนี้
คืนวันเนาะ
อืมคืนวันเสาร์ก็ว่าได้
คืนวันเสาร์
เออ
สอดแจ้งวันอาทิตย์
มันนี้มันเป็นวันอาทิตย์มันเขียนผิด
ครับผม
อืมเนี่ยฝันฝันเห็น
โอ้ มันมันก็ได้ตัวเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าคือเก่าตัวนี้
เดี๋ยว ฝันเห็นปูแท่นนี่ได้สิได้เขียนไว้ย่านลืม
บ่
ความผันดุ <laughs> ฝันเห็นปูแท่นเนี่ย
<laughs>
ว่าให้เอาเกียน มา เออเอาเกียนมาแล้วก็ไปเอาเอาเกียนมาบอกดูดู
เอา ครับผม
ว่าสิเอามาหยังเกียนว่าซั่นเอามามาเอาเกียนแก้ไปว่าซั่น
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นเดียวเห็นเกียนแล้วบาดนี้
อืมอืม
จักผู้ใดเอามาแล้ว
โอ้เห็นแล้ว
จอดแท้แล้วอยู่บ้านแต่ว่าหังมีของอยู่ทั้งเกียนแล้ว
ครับผม
จักสิเอาหยังไปพอดีเหลียวไปเพิ่นเห็นคือจังเทียนนี่ใต้อยู่รอรอเทียนนั่น
โอ
ออก้แสงบาดเดียวประมาณเกียนแล้วแดงจึงครึ่งเห็น
อืมบาดนี้
เอา แล้วยังก็เปลี่ยนออกแสงเกียนกระแดงจึงครึ่งบาดนี้
ครับผม
เกียนจอเนี่ยมันก็เป็นเจ็ดบักคักๆเลยเว้ยวะ
ครับผมโอ
เออ้ อ่าเป็นทั้งเก้าวะเนี่ยปูแท่มแล้วกับเก้าแล้วเว้ย
ครับผมโอ
เออ้คันว่าท่านมันก็บ่เป็นปูแท่มบ่เป็นเก้าก็เป็นแปดแต่เพิ่นเป็นพระนำบ่ท่านหรอก
โอ้เป็นพระนำติ
เออก็เลยเฮ็ดเนี่ยบ่ต้องอะไรนี่เขียนไว้นี่เกียนนี่เป็นเจ็ด
ครับ
ปูแท่มนี่เป็นแปดเออ
อืม
แล้วก็เป็นเก้านี่เออ
โอ้เก้าแปดเจ็ดแปดแน่แท้ติโอ้นี่ครับท่านผู้ชม
เออ เออนี่ บ้านนี้ก็เลยบ่เขียนเอาหลายก็เลยเขียนเอาอืมเจ็ดเก้าเจ็ดแปด
ครับผม
อ่าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับ อืม
เท่านี้
ถ้าเรียกสามตัวก็ตีไป
อ่านี่
เจ็ดเจ็ดเก้าแปดบ่ตา
อันนี้เจ็ดเก้าแปดตีเป็นเลขสามตัวไว้เฉยๆดอก
ครับผม
อืมบ้านนี้ก็เลยมาหามันเจียนนี่เห็นล้อมันนี่
เห็นล้อมันเนาะตา
อาจมันสิเป็นศูนย์ก็ได้ว่าซั่นแหม
ครับผม อาจจะเป็น
หาเจียนนี่มันก็เป็นเจียนล้อมันก็เป็นศูนย์เจ็ดศูนย์สองกระปูแท้
อืม
อืมเฮ็ดไว้สองคนเด้
ครับผม
บ่มีผู้ใดแหม
ครับผม
<laughs> เจ็ดศูนย์สอง
ก็ได้ตีเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า
เออ เออ เออ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดก็ตัวเดียวกันที่
อืม
พ่อตาฝันคืนแรกตัวนี้
มันฝันเมื่อคืนนี่นะว่าเนี่ย
บ่ว่าไอ้ไอ้มันก็ตรงกันกับฝันต่องวด
เออมันมันตรงเลขมันตรงกันหมด
ตรงกันเบิดแหม่นี่เนาะ
เออบาดนี้ก็เลยมาเด่นไว้เลยว่ามันต้องเป็นเจ็ดเก้าบักคักๆเลยดิพี่ว่าท่านเดียว
ครับผม อืม
เนี่ยก็เลยเด่นเจ็ดเก้าไว้เลยนะ
ครับผม
อืม
เอาว่างลงนี่แล้วตากันนี่
อืม
ก็คือ
นะมีเสียเลขก็ได้แต่ว่าเรียกน้ำตาเทียนนี่ก็นั่นเอาเบิ่ง
อันนี้ครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อซึ่งมันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะตาเนาะ
เออเรียกบ่ไปใช้บ่นนี่เด้
วนเวียนกันมามีเจ็ดมีเก้ามีแปดมีเจ็ดมีหนึ่งอยู่ในเนาะตาเนาะ
อืม
วนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้ล่ะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยว่ามันคาดว่ามันสิแม่นแล้วล่ะ
ครับผม
อืมบ่มันเจ็ดเก้ากับเจ็ดแปดแล้วอยู่นี่เลขมันซ้ำอีกเมื่อคืนนี่อยู่วันนี้แหม
โอ้แสดงว่างวดนี้งวดที่
เออ มันก็เป็นเลขตัวเก่าคือเก่า
ครับผม
เออก็เจ็ดเก้าคือเก่า
เป็นเจ็ดเก้าคือเก่าเนาะตาเนาะ
อืมกลับแก้ แก้กลับก็เจ็ดเก้าคือเก่า
อ่า กับแก้ก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอีกสามตัวก็เจ็ดสามไปสิเนาะตาเนาะ
อ่า อ่า อืม
ก็บ่หนีกันแต้มเดียว
อืมอืม
เพียงแต่สับกันซื่อๆเนาะตา
คันสิเขียนเลขสามตัวใส่นี่ก็ เอาจั่งซี้ก็ได้เดะ
ครับผม
สามโอ้อัน เจ็ด เก้าสามก็ได้เดะ
เจ็ดเก้าสาม
อืม
อืม ได้เลขสามตัวเนาะ
เออเลขสามตัวเจ็ดเก้าสามก็ได้เดะ
มันมันเป็นเจ็ด เจ็ดเก้าแปดก็เนาะตาเนาะ
เออ
เจ็ดเก้าแปด แล้วก็เจ็ดศูนย์สองล้อมันเนาะ
อืม
บัดนี้ถ้าจะตีเป็นเจ็ดเก้าสามก็ได้เนาะ
ได้
เจ็ดเก้าสามบ่หึ
เออ แต่ว่าเขาเขาเขามาอยู่หมู่บ้านเขาว่าเอาสามใส่ได้บ่ฮึตาว่าซั่น
ได้ ครับผม
ฮ้วย มันก็ได้แหละเว้ยว่าซั่น
อืม
มันหยังสิบ่ได้ว่าซั่นสิเอาใส่หลักร้อยบ่รึสิเอาใส่หลักหน่วยก็แล้วแต่แหละว่า
ครับผม
แต่ว่าเลขนี่คาดว่านี่ เจ็ดนี่มาหลักร้อยแน่นอน
โอ้เจ็ดสิมาหลักร้อย
อืม
ก็ได้เป็นเจ็ดเก้าแปดไปสิเนาะเจ็ดเก้าสามเจ็ด
อืมเจ็ดเก้าสามก็ได้ อืม
ศูนย์สองไปสิเนาะตาเนาะ
อืม
อืม
นี่ล่ะเลขมันวนอยู่นี่หยังวะ
กับคนที่นี่บ่ไปมันสิยืนอยู่หลักเจ็ดหลักเก้ามันสิมามาเจ็ดมาเก้ามา อยู่นี่เนาะตาเนาะ
อืมอืมอยู่นี่ล่ะ
โอ้ครับผม เอาเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะตาเนาะเพราะว่า
เออ
หรือสิฝันอีกอยู่บ่
มันก็บอกให้บ่ได้แล้วความฝันเนาะ
บ่เนาะ อืม
คนเรามันก็บ่ทันตายมันก็ฝันไปเรื่อยๆ
<laughs> นอนกินข้าวอิ่มนอนสำนานก็ฝันไปสิแหล้วเนาะตาเนาะ
เออ บ่คิดว่าสิฝันจั่งแม่นติมื้อคืน
เอาพักผ่อนเต็มที่ก็คือว่าล่ะ
อืม แต่ว่าอันนี้เนี่ยแต่ว่าเป็นสุดท้ายแล้วล่ะ เลขอ่า
เออสุดท้ายแล้วเนาะตาเนาะเอาตาบัดนี้
เออกฤษณาน้ำตาเทียนนี่ว่า
ซื้อธูปกับเทียน
อืม
กับพวงมาลัยมา
อืม เออๆ
มาให้ไหว้ศาล
อืม
เนี่ย
โอ้ขอบคุณหลายๆ
ครับผม
อันอันนี้นี่สิสุดท้ายไว้แล้วแต่ว่าแต่ว่าอีอันอีแอดบ่ทันมาเห็นเดะ
ครับผม
อืม มันสิเอาไว้ให้มันเบิ่งอยู่ทั้งนี้ทั้งที่โตนมันนะ
เออ ครับผม
<laughs> มันว่ามันสิมาเบิ่งอยู่เดะมันนานมาหลายมันก็เป็นจั่งซี้แล้ว
เออ ครับเอาไว้ซั่นน่ะตา
เออ
อืม
เนาะ
เอาละครับท่านผู้ชม
มันก็ลิโตนซุคนว่า
นี่ก็ตาก็ให้มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องท่านผู้ชม
เออ
ก็จึงตีเป็นเลขตัวนี้นะพี่น้องเอารวมๆกันไว้นี่ครับคือ อ่าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง
อืมอืมอืม
เจ็ดแปด ไม่ย่ายตีเป็นตัวใดก่อน เกียนไหม โอ้เก้าแปดเจ็ดแปด
อืมเก้าแปดเจ็ดแปด
ครับผม
เขาตีมาหลายดอก
ครับผมมันก็อยู่ในแวกนี้เนาะตาเนาะ
ตีหน่อยๆเออ
อ่า ถ้าตัดเลนหกอ่าถ้าเลขสามตัวก็เจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดเด่นวนอยู่เลยเนาะตาเนาะ
อืม
นี่ครับคุณผู้ชมอ่า
เลขมันอยู่นี่ล่ะยังวะ
แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้
อืมอืมอืม
นี่ครับ
มาซ้ำคักเมื่อคืนนี่แล้วประเด็นผู้แทนเขามาเป็นเจ็ดเก้า
อืม
เจ็ดแปดอยู่คือเก่าเว้ย
ครับผมเอาละครับ ขอบคุณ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 ตาให้หลายเด้อที่แบ่งปันให้เอฟ
อืมอืมอืมโอ้ให้
ซีกันนะครับผม
ให้โชคดีเด้อ
ครับผมสวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องทางช่องผู้ใดเพิ่นก็ได้อ้าว
ครับผม
โอ้ยมันคือฝนสิตก